ครับพี่น้องพวกพ่อก็ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับก็บรรยากาศยามแลง อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ อย่าฟ้าวให้ผมเด้อผมยังบ่ทันได้อ่านชื่อบ้านอยู่คลิปหน้าก่อนเด้อ <laughs> นะครับ อันนี้ศาลเจ้าพ่ออะไรนี่ ศาลเจ้าพ่อตาขะเมายายศรีนะครับสาธุ แล้วสิพาออกยัง ทัวร์งานนะครับมื้อนี้ก็ คืนที่เอ้าอิหยังอะรถ อย่าบอกนะรถติดลมอีกแล้ว โอ้ลงเต็มล้อปานนั้นน่าสิแม่นนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งไฟอิหยังเรียบร้อยแล้วนะครับคนก็มารอท่าฟังลำ เนี่ยนะครับเดินฟังลำก็สิเป็นเดินนาเลยนะครับพี่น้องเป็นทุ่งนานะครับ เกี่ยวข้าวแล้วเรียบร้อย เอ้าฝั่งนั้นเขายังเฮ็ด ร้านขายของบ่แล้วบ่หรือจั่งใด ข้างนอกก็มีร้านขายของอีกนะครับพี่น้อง อ๋อแต่ว่ายังบ่ทันมีไฟนะครับเดี๋ยวย่างไปเบิ่งจักหน่อยก็ได้ ยำก็มีนะครับ อ๋อก็คือว่าเพิ่นตั้งร้านเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ต่อไฟมา สิ่งที่อยากได้ตอนนี้เลยคือต่างหูนะครับเพราะว่าย้านหูตันนะครับบ่ได้ใส่มาโดนแล้ว
ไฟดับจ้าไฟดับ
เนี่ยครับโซนด้านนอกก็สิมีประมาณนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปทัวร์ด้านในต่อ ตอนนี้ไฟยังไม่มีนะครับ มาแล้ว ไฟมาแล้ว อือโอ้ อ๋อ อันนี้
ขายมื้อแลงก็สิเคลียร์เข้าไปให้
อ๋อ ปลาหมึก นึกว่าบาร์บีคิว นะครับย่างในทุ่งนาเลยเดะนี่พี่น้อง ตอข้าวก็ยังมีอยู่นะครับ มีน้ำลำไยจุกๆ อยากกิน นะครับ บางร้านก็กำลังมาตั้งนะครับพี่น้อง มื้อนี้ยังบ่รู้จุดจบเลยนะครับว่าสิกินอิหยังดี ไม่มีร้านขายต่างหูเลยเหรอ ของกินมื้อนี้นะครับ คิด รู้สึกว่าถูกใจนะครับ เพราะว่ามีให้เลือกหลายหลากหลายแนวหลังจากที่สองมื้อบ่ค่อยมีอิหยังนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับสองมื้อที่ผ่านมา <coughs> ก๋วยเตี๋ยวกึ๋ยมะระอะไรอ่ะ อ๋อ ข้าวโพดคั่ว ตอนนี้เขาก็กำลัง เอารถขึ้นนะครับพี่น้องทางพู้น เอ้ย สิกินอิหยังคือคิดยากแท้พี่น้อง นะครับ ร้านค้าร้านขายก็สิมีประมาณนี้นะครับ มีอ้อมเลยนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ คืนนี้คาดว่าคนก็สิหลายเติบอยู่นะครับ ผัดไทยโบราณ ตอนนี้ยังตกลงใจเจ้าของบ่ได้เลยนะครับ ว่าสิกินอิหยังดี อยากกินหมูย่าง หาเบิ่งมีแต่ไก่ทอดนะครับพี่น้อง ก็คร่าวๆก็สิมีประมาณนี้นะครับ พามาเบิ่งนะครับว่ามีอิหยังแหน่ พามาเที่ยว เป็นคอนเซปต์ของช่องไปแล้วนะครับ ไปงานใดทัวร์ของกินงานนั้นนะครับ มาเบิ่งข้างหน้าว่ามันเป็นจั่งใดแหน่นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็สิมีประมาณนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ พู้น ซูมให้เห็นวิวเวทีนะครับ งามแรงนะครับ พอมามองข้างหน้านี่ โอเคครับพี่น้อง ขอลงไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ